สวัสดีลูกหลานอากงไตเซียฮุกโจ้ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินสิทธิ์นะครับนำเหรียญเจ้าพ่อเห้งเจียมาให้ชมสักหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับของศาลเจ้าฉีเทียนเกงนะครับศาลนี้จะตั้งอยู่ที่ซอยบุญชูศรีนะครับ ตรงดินแดงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สามนะครับที่ทางศาลได้จัดสร้างขึ้นมานะครับรุ่นนี้ก็จะจัดสร้างประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก็จะเป็นช่วงสักปีประมาณนี้นะครับแต่ที่ศาลเนี่ยตอนนี้ไม่มีรุ่นนี้แล้วนะครับก็เลยนำมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับเรามาดูลักษณะเหรียญ สักนิดหนึ่งนะครับเรามาชมด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญพระพุทธนะครับนั่งอยู่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่ออ่าเป็นรูปเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับปางสำเร็จนะครับนั่งประทับอยู่ด้านหลังนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเหรียญก็จะมีค่อนข้างหลายวันนะนะครับมาดูเหรียญนี้เหรียญนี้สวยๆนะครับเป็นเหรียญที่กระไหลทองครบๆนะครับพร้อมห่วงนะครับติดอยู่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีบางเหรียญนะครับที่อาจจะผ่านการใช้งานมานะครับหรืออาจจะเป็นการเก็บรักษาไม่ดีนะครับเหรียญก็อาจจะมีสภาพเป็นประมาณแบบนี้นะครับด้านหน้าก็เป็นรูปพระพุทธนะครับวันนี้ก็มี มานำมาให้ชมสักหกเหรียญกันนะครับก็สวยๆทุกเหรียญนะครับ แล้วก็ทาง เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับทางแอดมินยังพอมีแบ่งปันให้นะครับก็ติดต่อทางหลังไมค์มานะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอยากฝาก เอฟ ซี นิดนึงถ้าอยากชมเหรียญเจ้าพ่อเห้งเจียรุ่นไหนยังไงก็ลองอแจ้งทางแอดมินหลังไมค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆนะครับนำความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังได้ชมกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อหลังไมค์มาพอจะมีแบ่งปันให้อยู่นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ